ฮัลโหลก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ โอ เจน Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีปัญหากวนใจเล็กน้อยนะครับ พอดี ผมไปโหลดแอปมานะครับ เป็นพวกแอปฟรี แอปไม่เสียตังค์อะไรพวกเนี้ย แล้วไปเจอมามาแวร์นะครับ ผมรีเครื่องแล้ว แล้วมันก็กลับมาอีกนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเป็นนะครับ เล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆแล้วก็มีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าใครเคยเป็นปัญหานี้ก็ ผมแนะนำนะครับให้ลบแอปที่คุณเคยโหลดฟรีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรก็ตามนะครับ ที่คุณเคย ไปโหลดผ่านเว็บมา ล่าสุดที่คุณไปโหลดมานะครับ หรือว่าเป็นเกมที่ โหลดผ่านแอปต่างๆนะครับ ที่แบบว่า สมมุติคุณอยากได้เกมนี้มันราคามันแพงนะครับ จะมีบางตัวอย่างผมเนี่ย ผมใช้ มันมีตัวหนึ่งของผมใช้นี่อยู่ จะเป็นตัว เอ พี พี วี เอ็น นะครับ อ่า อ่า มันก็จะมีวิธีการโหลดแอปฟรีๆนะครับ โดยการกดแชร์แล้วก็ไปเข้าเข้าไปที่แอปนะครับ แล้วก็มันจะสามารถโหลดได้ฟรี คือช่องทางเหล่านี้มันจะเป็น ช่องทางของ อ่า พวกมัลแวร์นะครับ ที่เป็นโฆษณาขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับใครที่โดนมัลแวร์นะครับ แล้วไม่มีวิธีแก้ไขนะครับ คือทำยังไงก็ไม่สามารถทำได้นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็จะมานำนำเสนอวิธีแก้ไข โดยไม่ต้องรีเครื่องใหม่นะครับ ก็คือ อาการลบแอป แล้วก็การล้างแคชนะครับ สมมติคุณโหลดโปรแกรมหนึ่งเป็นแอปหนึ่งมานะครับ เป็นเป็นเกมหรือเป็นแอปก็ตามนะครับ แอปล่าสุดที่คุณโหลดมานะครับ ก่อนที่มันจะเป็น โฆษณาเด้งขึ้นหน้าจอนะครับ ให้คุณทำการลบนะครับ หลังจากนั้น ก็ หลังจากนั้นก็ เข้าไปที่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย ถ้าใครที่โดน โดนแฮ็กข้อมูลเนี่ยไอตัวนี้จะเปิดอยู่นะครับ ไอตัวเนี่ย เห็นไหมตัวนี้ ผมไม่ได้เปิดให้มันมีนิ้วอะไรไว้ครับ ให้แสดงสัมผัสอะไรแบบนี้ ก็คือ ไอตัวหัวข้อนี้นะครับทำให้เห็นรหัสผ่านทำให้รหัสผ่านมองเห็นได้ มันจะถูกแฮ็กแล้วเปิดไว้แบบนี้ครับ ให้เราทำการปิดไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่สำคัญนะครับ หลายๆคนที่จะไปโหลดแอปที่ไม่ใช่ Play Store นะครับ หลายหลายๆคนนะครับ จะทำทำการเปิดตัวนี้นะครับ ให้ทำการปิดไว้นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น โหลดแอป โหลดแอปที่สามารถเคลียร์ cache แล้วก็สแกนไวรัสได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมีนะครับเนี่ยอ่า เป็นล้างล้างไฟล์ขยะนะครับ มันจะสามารถล้าง cache ล้าง cache ล้างอะไรได้นะครับ ครับก็ทำการล้างไปซะนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ เสร็จแล้วก็ คุณก็จะสามารถใช้แอปได้นะครับ ตามปกติเลยนะครับ ก็โฆษณาก็จะหายไปนะครับ ก็นะครับ ถ้า ทำแล้ว หายนะครับทำแล้วหาย ทำแล้วโฆษณาไม่ขึ้นมาก็นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจ นะครับ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย